สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เราจะมาย้อนกันไปนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับ ลอยองค์กันบ้างนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับเรียกว่าเป็นรุ่นเจริญสุข หกสิบสาม นะครับผมก็เป็นรุ่นที่ย้อนยุคนะครับลอยองค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่าเนื้อนี้จะเป็นเนื้ออะไรที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม กล่องก็จะเป็นสีฟ้านะครับผมกำมะหยี่จะเป็นสีเหลืองนะครับผม นี่นะครับที่ หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับสร้างปีนะครับ หกสิบสามนะครับผมนี่นะครับเราจะมาชมกัน อ่านะครับเนื้อที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็จะเป็นเนื้อชนวนชุบแบล็กโรเดียมนะครับลายทองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับกำมะหยี่สีเหลืองเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับจะมีสองพิมพ์นะครับพิมพ์เข่าตรงกับพิมพ์เข่าย่อนะครับสร้างนะครับอ่า เนื้อละ สองพัน องค์นะครับ สองพัน องค์นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมกันว่า ความสวยงามนะครับของอ่าลอยองค์นะครับเจริญสุขหกสิบสามนะครับนี่นะครับก็จะเป็นลอยองค์แบบนี้นะครับเป็นแบล็กโรเดียมนะครับทั้งองค์เลยนะครับแล้วก็เป็นลายทองนะครับลายทองนะครับ ชุบแบล็กก็คือเป็นสีดำๆนะครับเป็นสีดำๆนี่นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับมงกุฎนะครับ ท่านก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับใบหน้านะครับต่างๆนะครับก็จะเป็น สีดำนะครับสีดำหมดเลยสำหรับรุ่นเจริญสุขหกสิบสามนะครับ รุ่นนี้นะครับผมวัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ยจะเป็นการสร้างเพื่อที่จะนำทุนทรัพย์นะครับไปหล่อนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ขนาด สองจุดห้า เมตรนะครับเพื่อ ไปประดิษฐานที่พระวิหารกรมหลวงชุมพรที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับสำหรับแบล็คโรเดียมลายทองนะครับ สำหรับความสูงนะครับความสูงตั้งแต่ฐานจนถึง ยอดมงกุฎนะครับขององค์ปู่นะครับก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนนะครับ สองจุดห้า เซนก็เทียบกับนิ้วมือนะครับสองนิ้วนะครับสองนิ้วมือนี่นะครับประมาณนี้นะครับรอยองค์ก็ ถ้าเลี่ยมห้อยนะครับก็ถือว่าเป็นขนาดกำลังดีนะว่าไม่เป็น ผู้ใหญ่หรือว่าเด็กนะครับขนาดกำลังดีเลยนะครับเลี่ยมรอยองค์นะครับรอยองค์แบบนี้นะครับผม เข่าตรงก็คือองค์ปู่นะครับก็จะเป็นยืนเข่าตรงๆนะครับถ้าเข่าย่อก็จะยืนย่อเข่าลงมานะครับอันนี้เป็นแบบเข่าตรงนะครับยืนกำกระบองนะครับกระบองเป็นสีทองแบบนี้นะครับผมแล้วก็ นี่นะครับด้านหลังนะครับเขียนว่าวัดจุฬามณีนะครับสสสสจุดก็คือสมุทรสงครามนั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับจะมีการตอกนะครับโคดเหลงนะครับ ตอกโคดเหลงไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมายเลขเหรียญนะครับ ก็จะตอกลงไปนะครับ เป็นการตอกนะครับ ตอกลงไปนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ ผมเป็นการตอกนั่นเองนะครับ ผมนี่นะครับ แบล็คโรเดียมนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็เป็น ดำทั้งองค์นะครับ ดำแล้วก็สีทองนะครับ ใครที่ชอบอ่าสีดำสีทองนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับแบล็คโรเดียมลายทองนะครับผม ก็สำหรับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมเจริญสุขนะครับจะสร้างนะครับในแต่ละเนื้อนะครับ แค่ประมาณหลักพันหลักพันองค์เท่านั้นเองนะครับ เฉพาะเนื้อนี้ก็ สองพัน นะครับ เนื้ออื่นก็ประมาณ สองพัน สามพัน ประมาณนี้นะครับ จะสร้างน้อยนะครับ แม้กระทั่งทองแดงนะครับ ก็แค่ สามพัน องค์เท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็หาค่อนข้างยากแล้วนะครับณปัจจุบันนะครับผม หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับผมแต่ผมมองว่ารุ่นนี้ก็มีความสวยงามขนาดกระทัดรัดนะครับ เลี่ยมกำลังพอดีเลยนะครับผมสำหรับ รุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญรุ่นเจริญสุขหกสามเนี่ยจะบอกว่าชนวนนี่ไม่ธรรมดานะครับ ชนวนก็เป็นชนวนหล่อนะครับ วัดราชบพิตรนะครับผมแล้วก็ชนวนอ่านวโลหะนะครับ รุ่นเพชรกับปีห้าเก้าของวัดจุฬามณีนะครับ แล้วก็จะมีชนวนเหรียญอ่าแซยิดปีห้าเก้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีชนวนอ่าเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับปีห้าเจ็ดนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ องค์ก็จะเป็นสีทองนะครับ สีทองแบบนี้เลยนะครับ สวยๆสดๆแบบนี้นะครับ สีทองอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สีทองทองแบบนี้นะครับ นี่เลยนี่นะครับ สีทอง สวยงามนะครับ นี่นะครับ สีทองทองแบบนี้เลยนะครับ สีทองกับสีดำนะครับ ชุบแบล็คโรเดียมลายทองนะครับ ผมสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ ก็ลองเช่าหาบูชากันได้นะครับ อาจจะมีนะครับหลายๆท่านนะครับ เปิดให้บูชากันอยู่ณปัจจุบันนะครับ ผมแต่ น่าจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ ผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมก็ถือได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ พุทธาภิเษกนะครับ เป็นปิดพระอุโบสถพุทธาภิเษกเพราะว่าในยุคนี้นะครับ ปีหกสามเนี่ยก็เป็นต้นปีสำหรับ โควิดมาในยุคแรกเลยนะครับ เป็นยุคแรกของโควิดนะครับ ในช่วงนั้นพอดีประมาณกลางปีหกสามนะครับ ก็พุทธาภิเษกนะครับ ที่วัดจุฬามณีนะครับ ปิดโบสถ์เลยนะครับ เป็นแบบพุทธาภิเษกแบบมหาอุดเลยนะครับ ผมไม่ธรรมดานะครับ เพราะก่อนหน้านั้นก็คือโควิดยังไม่มานะครับ ก็พุทธาภิเษกนะด้านนอกได้นะครับ แต่แต่ณปัจจุบันก็คือโควิดมานั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้แต่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เกจิดังๆมาร่วมเสกนะครับ ในอุโบสถของวัดจุฬามณีนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ปี หกสาม นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็ได้เอาความสวยงามแล้วก็ความรู้นะครับในการสร้างนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอารุ่นอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ